โอ้ย ว้าว สวยมากเลยค่ะ แสงเหนือ โอ้โห ว้า โอ้ย สวย ดูค่ะ ความสวยของเขา นู่นค่ะ หนึ่งให้ดู นี่ค่ะ ทอดเป็นทาง ยาวรอบเลยค่ะ โอ้โห สวยมาก โอ้ เห็นชัดมากค่ะ หลังบ้าน นี่ค่ะ หนึ่งขึ้นมาบนเขาหลังบ้าน ยังสวยอะ สวยคือ โอ้โห วันนี้ค่ะ เป็นวันที่เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีเมฆเลย แสงเหนือค่ะ มา แบบ โอ้โห นี่เขาจะทำโรงแรมบนเขานี่ค่ะ เนี่ยหน้า หน้าแสงเหนือนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ โรงแรมบนเขากำลัง กำลังทำ น่าจะเสร็จอีกปีสองปี ฝั่งนู้นค่ะก็สวย นู่น โอ้โห โอ้ดูค่ะ ตรงนี้แสงขึ้น ตรงที่เขาขึ้นค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ จะอ่า ต้องนั่งถ่ายอย่างนี้ เราให้แสงส่องขึ้นมาค่ะ ดูความสวยของแสงเหนือ นี่รถขับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ มาดูแสงเหนือกัน แล้วเขาก็ลง <laughs> โอ้โห เพราะอยู่ในเมือง อ่า ผู้หนึ่งอยู่ในเมืองจะมองไม่ค่อยเห็น นี่ขับมาประมาณ สองสาม นาทีใกล้ๆบ้านค่ะ ห้าร้อยเมตร โอ้ my god สวยมาก โอ้โห รถขึ้นลงมาดูแสงเหนือกัน อีกแล้ว เต็มเลยค่ะ โอ้โห โอ้ my god แสงเหนือสวยสุดๆ